คุ้มนะหน้าทองจัดพิธีมนตานาคีสุดยิ่งใหญ่จุดเทียนเสริมเสน่ห์ศิษย์เอกของคุ้มธัญญ่าอาร์สยามร่วมลำแก้บน ฉลองยอดขายสินค้าทะลุ8หลัก คุ้มนะหน้าทองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสายมูตัวจริง ตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรี โดยผู้ก่อตั้งคุ้มนะหน้าทอง ดร.สุบิน ปวงดอกแดง และคุณฟ้าใสนรุมนคาแพงน้อย อาจารย์บอยคุ้มนะหน้าทอง อาจารย์กิติคุ้มนะหน้าทอง คุณมุกมณีบัวคำภู ผู้บริหารคุ้มนะหน้าทอง จัดพิธีใหญ่มนตรานาคี รวมเหล่าลูกศิษย์อาทิสองหนุ่มจากซีรีส์วายลอยแก้ว เล้งณัฐพล นินดอนหวาย และสแตมพรวศินเรืองนุกูล ผู้มีจิตศรัทธาศิลปินสื่อมวลชน ร่วมประกอบพิธีจุดเทียนมงคลเสริมเสน่ห์เปิดดวงรักรุ่งรวย โดยผู้นำประกอบพิธีคืออาจารย์สุบินนานาทองท่ามกลางบรรยากาศเข้มขลังและความศรัทธาอันแรงกล้า และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาค โดยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังธัญญ่าอาร์สยาม ที่มาร่วมลำแก้ถวายองค์ปู่พญานาคที่บนด้วยตนเอง หลังยอดขายสินค้าที่พุ่งทะลุ8หลักอย่างงดงามค่ะ
วันนี้นะคะจริงๆก็เป็นพิธีบวงสรวงองค์ปู่กับย่าพญานาคค่ะ แล้วก็ ทางแม่ครูกับอาจารย์จัดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวหนูเนี่ยก็ได้มาร่วมพิธีได้มารำบวงสรวงด้วย เพราะว่าหนูได้มีการขอยอดขายจากธุรกิจเอย่าไฟเบอร์ของตัวเองเนี่ย ในยอด8หลักแล้วก็สำเร็จค่ะ ก็เลยได้มารำเพื่อแบบแก้บนด้วยค่ะ คือพรสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการจุดเทียนพิธีจุดเทียนจากลูกศิษย์ของคุ้มนะหน้าทองมากมายเลยค่ะ
อาจารย์สุบินค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับพิธีในวันนี้รายละเอียดจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง
ก็วันนี้ก็เป็นพิธีเราก็ได้ จัดรำถวายเนาะองค์พ่อปู่พญานาค
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจัดวิธีจุดเทียนเนี่ยเรามีทุกเดือนอยู่แล้ว เดือนหนึ่งก็ประมาณ4 ครั้ง เราก็จะจัดจุดเทียนตาม เทศกาลต่างๆ แล้วตามฤกษ์ตามยามของเราอยู่แล้ว
อยากให้แม่ครูฟ้าใสค่ะช่วยขยายหน่อยค่ะว่าพิธีจุดเทียนวันนี้ค่ะมีความเข้มขลังแล้วก็มีความหมายยังไงบ้างคะ
ก็โดยปกติแล้วนะคะ การจุดเทียนเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวล้านนา เป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา ซึ่งคุ้มนะหน้าทองเรานะคะ ก็ ตั้งใจที่จะ สืบทอดส่งเสริมสืบสานแล้วก็ส่งต่อศิลปะวัฒนธรรมล้านนาให้คนทั้งลูกศิษย์ชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้ได้เห็น แล้วก็สามารถฝากชื่อฝากดวงมาเข้าร่วมพิธีได้ ที่คุ้มนะหน้าทองเราจัดงาน พิธีเทียนให้กับลูกศิษย์ ทุกเดือน แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าแต่ละเดือนนั้นน่ะ ท่านอาจารย์สุบินก็จะเป็นคนกำหนดฤกษ์ดูฤกษ์ดูยามเพื่อให้ลูกศิษย์ได้สิ่งได้พรที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะมีองค์พ่อพญาพ่อปู่พญานาคอะค่ะมาเกี่ยวข้องในพิธีด้วยค่ะเป็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไง
จริงๆแล้วเราท่านอาจารย์สุบินมีดำริว่าให้ไหว้ องค์ปู่พญานาคในวันนี้อยู่แล้ว ลูกท่านวันนั้นอะคุยกันกับธัญญาธัญญาก็บอกพอดีเลยแม่หนูจะมาแก้บนก็เลยเป็นปุ๊บปั๊บแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ก็ปิดยอดสิ้นเดือนพอดี
ใช่ค่ะ
ก็ได้มาแก้บนปู่ตามวันนั้นที่มาขอไว้
ใช่ แปดหลักแบบจุกๆค่ะ
เออเห็นว่าวันนี้มารำถวายด้วยเป็นไงคะเรื่องโชว์วันนี้ที่เราเลือกมา
ใช่ค่ะ ไม่ได้รำตั้งแต่คลอดก็ไม่ได้รำเลยหรือตั้งแต่ท้องจำไม่ได้
อืมอืมอืม
ก็คือ เรื่องแบบรูปร่างไม่มั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบตอนเนี้ยคือเริ่มเข้าที่แล้วก็ใส่ชุดอะไรก็เลยแบบว่าเข้าที่เข้าทางแล้วก็ส่วนใหญ่คือถ้ารำอ่ะจะรำคนเดียวแต่ว่าวันนี้ก็คือมียิ่งใหญ่หน่อยด้วยยอดที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็เลยต้องแบบว่าจัด นางรำมารำด้วยแบบจัดเป็นโชว์ค่ะใช่
วันนี้ชื่อชุดโชว์ว่าอะไรนะคะ
ก็รำถวายองค์ปู่พญานาคทุกๆพระองค์เลยค่ะ
อืมซ้อมนานไหมเอ่ย
ตะกี้ค่ะเมื่อเช้า
เออ
เป๊ะมาก
เมื่อตอนบ่ายนี้เอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ซ้อมปุ๊บก็รำเลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสอบถามคุณมุกมณีหน่อยค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีอะค่ะเป็นต่างชาติเป็นคนไทยเขาทำไมเขาให้ความสนใจมากขนาดนี้อะคะ
จริงๆที่คุ้มอะค่ะก็จะมีทั้งลูกศิษย์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยู่แล้ว แต่ในแต่ละงานนะคะก็จะมีแบบที่ฝากชื่อมา คนต่างชาติมาไม่ได้ก็ฝากชื่อมา คนไทยมาไม่ได้ก็ฝากชื่อมา ที่แบบทำไมถึงให้ความสนใจก็หลาย ๆ ท่านนะคะเขามาขอพรไว้แล้วเหมือนกันแบบกับที่พี่ย่ามาขออะไรเงี้ยแล้วเขาสำเร็จเขาก็อยากเหมือนอยากจะ ตอบแทนหรือว่ากราบไหว้กับองค์ปู่พญานาคเนี่ยเขาก็ฝากชื่อมาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนเขาที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ พี่ธัญญายอดเขายอดแปดหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ
และอย่างนี้พี่ธัญญาได้ขออะไรเป็นพิเศษแล้วก็วิธีการขอยังไงบ้างคะหลายคนเขาอยากรู้มากเลย
เออทริคแจกทริคหน่อย
อ่า หลายคนอยากรู้นะคะ คือจริงๆอ่ะทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าหนูอะชอบบวงสรวงมากๆ แล้วก็บอกเลยว่า ครั้งนี้ก็ต้องมีครั้งหน้าต่อๆไปอีก เดือนพฤษภาก็จะบวงสรวงอยู่ที่บ้านเป็นงานประจำปีของบ้านหนูอยู่แล้ว ก็คือเดี๋ยวก็เชิญพี่ๆสื่อไปด้วยตลอดอยู่แล้วในทุกๆปีค่ะ แล้วก็คือทริคในการขอพรเนี่ยจะบอกว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ก็คือ เหมือนเป็นความชอบอะชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนศรัทธาเทพองค์ไหน หรือหลวงปู่ท่านไหนองค์ไหนอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถขอได้เลยตามที่จิตเราแบบนิ่งๆ แล้วก็ตามที่เรา คาดหวัง แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในพรนั้นที่เราขอสมมุติว่าเราขอในเรื่องของการงาน แต่ว่าเราไม่ได้ speed ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อว่าไม่มีพรใดสำเร็จแน่นอน แต่ด้วยหนูขอเนี่ยหนูขอยอดใหญ่แล้วหนูทำแบบยิ่งใหญ่เหมือนกัน ก็คือทำแบบสุดความสามารถทำแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเงี้ย เพราะนั้นพรที่ขอย่อมสำเร็จค่ะ อยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่กำลังในการทำงานของเราด้วย แล้วเราต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าพรที่เราขออ่ะเรากำลังเราถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ขอแบบเวอร์วังแล้วตัวเองแบบว่าอุ้ยทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ต้องมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวเองก่อนที่จะขอพรด้วย
แล้วก็เป็นที่พึ่งพาทางใจเราเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายค่ะคุณมุกค่ะฝากหน่อยค่ะว่าพิธีจะเกิดอะไรยังไงอีกขึ้นบ้าง
อ๋อค่ะก็สำหรับพิธีจุดเทียนจริงๆน่ะใครที่อยากจะร่วมงานอยากจะขอพรน่ะเราก็มีทุกเดือนอยู่แล้วสามารถติดตามได้เนาะที่ช่องทางของคุ้มหน้าทองแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมเสาร์แรกของพฤษภาวันที่3เนี้ยจะเป็นพิธีใหญ่ที่สุดของทางคุ้มหน้าทองเลยคือพิธีไหว้ครูแล้วก็สืบชะตาเป็นพิธีสืบชะตาบูชาดวงตามแบบโบราณล้านนาเลยใครที่อยากจะมาแบบเหมือนยกดวงเสริมดวงก็สามารถมาได้ในวันนี้หรือใครที่เป็นลูกศิษย์คุ้มหน้าทองอยู่แล้วการไหว้ครูก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันในงานวันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ